สวัสดีครับนักเรียนทุกคนสำหรับในวันนี้นะครับครูมิงก็จะพานักเรียนทุกคนมาทำกิจกรรมแบบรูปกับการบวกพหุนามที่ครูได้ทิ้งท้ายไว้ในคราวที่แล้วนั่นเองนะครับหลังจากจบกิจกรรมก็จะพานักเรียนมาเรียนในเรื่องของการลบพหุนามกันนะครับถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะครับเราไปเริ่มทำกิจกรรมกันเลยดีกว่าเรามาเรียนนะครับในเรื่องของการลบพหุนามกันบ้างนะครับสำหรับการลบพหุนามนะครับก็เหมือนกับการลบที่นักเรียนเรียนมาโดยทั่วๆไปนั่นเองนะครับนั่นก็คือเราจะเขียนการลบพหุนามนะครับให้อยู่ในรูปของการบวกแต่เราจะต้องอาศัยพหุนามตรงกันข้ามนะครับว่าแต่พหุนามตรงกันข้ามนะครับจะเหมือนกับจำนวนตรงข้ามที่เราเคยเรียนมาหรือเปล่าลองไปติดตามดูนะครับ โดยที่ครูนะครับจะเริ่มจากการหาพหุนามตรงข้ามกันก่อนนะครับโดยเราจะเริ่มจากการพิจารณาหาพหุนามตรงข้ามของพหุนาม x ลบสี่ครับโดยใช้หลักการเดียวกันกับการหาจำนวนตรงข้ามของจำนวนที่นักเรียนเคยได้เรียนมาแล้วนะครับนั่นก็คือนักเรียนจะต้องไปหาพหุนามที่จะนำมาบวกกับพหุนาม x ลบสี่แล้วได้ออกมาเป็นพหุนามศูนย์นักเรียนนึกออกไหมครับว่าพหุนามนั้นคืออะไรครับ อ่า พหุนามนั้นก็คือลบ x บวกสี่นั่นเองครับเนื่องจากว่า x ลบสี่นะครับบวกด้วยลบ x บวกสี่นะครับก็จะเท่ากับ x ลบสี่ลบ x บวกสี่มีค่าออกมาเป็นศูนย์นั่นเองนะครับดังนั้นครับลบ x บวกสี่นะครับจึงเป็นพหุนามตรงข้ามของพหุนาม x ลบสี่นั่นเองครับ ซึ่งเราจะเขียนแทนพหุนามตรงข้ามของพหุนาม x ลบสี่ด้วยลบของ x ลบสี่ครับ โดยที่ลบของ x ลบสี่นะครับมีค่าเท่ากับลบ x บวกสี่นั่นเองครับ จากเมื่อสักครู่นี้นะครับเราลองมาพิจารณาแต่ละพจน์ของพหุนาม x ลบสี่กับลบ x บวกสี่กันดูนะครับนักเรียนก็จะเห็นว่านะครับ x และลบ x นะครับต่างก็เป็นพจน์ตรงข้ามกันนะครับลบสี่และบวกสี่นะครับต่างก็เป็นพจน์ตรงข้ามเหมือนกันนะครับ และเมื่อนักเรียนได้ลองพิจารณาอีกครั้งนึงครับนักเรียนก็จะเห็นว่าพหุนามตรงข้ามของพหุนาม x ลบสี่ก็คือผลบวกของพจน์ตรงข้ามทุกพจน์ของพหุนาม x ลบสี่นั่นเองครับ ดังนั้นนะครับพหุนามตรงข้ามของพหุนามใดๆก็จะเท่ากับผลบวกของพจน์ตรงข้ามแต่ละพจน์ของพหุนามนั้นนั่นเองนะครับนักเรียนก็จะหาพหุนามตรงข้ามได้แล้วนะครับ ทดสอบความเข้าใจนะครับ นักเรียนลองมาช่วยครูหาพหุนามตรงกันข้ามของพหุนามที่ครูกำหนดให้ดีกว่านะครับ โดยพหุนามแรกนะครับ ครูจะช่วยนักเรียนก่อนนะครับลบ ห้า เอ็กซ์ บวก แปด นะครับพหุนามตรงข้ามก็คือ ห้า เอ็กซ์ ลบ แปด นั่นเองนะครับ ครูขอตอบแบบรูปที่เขานิยมตอบกันนะครับ ส่วน x ยกกำลังสองลบ เจ็ด เอ็กซ์ วาย บวก หก นะครับ ครูจะให้เวลานักเรียนนะครับ ห้า วินาทีด้วยกันนะครับ แล้วเราก็จะมาเฉลยกันนะครับ ลองคิดเองก่อนนะครับ จับเวลาครับ หมดเวลานะครับสำหรับพหุนามตรงข้ามของพหุนาม x ยกกำลังสองลบ เจ็ด เอ็กซ์ วาย บวก หก นั่นก็คือลบ x ยกกำลังสองบวก เจ็ด เอ็กซ์ วาย ลบ หก นั่นเองครับ ดังนั้นสำหรับการลบพหุนามนะครับ เราก็จะเปลี่ยนการลบพหุนามให้อยู่ในรูปของการบวกพหุนาม โดยอาศัยข้อตกลงดังต่อไปนี้นะครับ นั่นก็คือพหุนามตัวตั้งลบด้วยพหุนามตัวลบ จะเท่ากับพหุนามตัวตั้งบวกด้วยพหุนามตรงข้ามของพหุนามตัวลบนั่นเองครับเราลองมาดูตัวอย่างที่หนึ่งกันดีกว่านะครับ โดยในตัวอย่างที่หนึ่งนี้นะครับ เราจะหาผลลบโดยอาศัยข้อตกลงข้างต้นนะครับ นักเรียนครับ จาก สอง เอ็กซ์ ลบ สิบสาม ลบด้วยลบ เก้า เอ็กซ์ นะครับ นักเรียนก็จะได้ออกมาเป็น สอง เอ็กซ์ ลบ สิบสาม บวก เก้า เอ็กซ์ นะครับ ซึ่งถ้าเราเปิดวงเล็บออกมานะครับ นักเรียนก็จะได้เป็น สอง เอ็กซ์ ลบ สิบสาม บวก เก้า เอ็กซ์ ผลลบออกมาก็จะกลายเป็น สิบเอ็ด เอ็กซ์ ลบ สิบสาม นั่นเองครับ มาต่อกันในตัวอย่างที่สองกันต่อเลยดีกว่านะครับสำหรับตัวอย่างนี้นะครับ เรายังจะหาผลลบโดยอาศัยข้อตกลงข้างต้นนั่นเองนะครับ แปด เอ็กซ์ ลบด้วย สิบ เอ็กซ์ ลบ ห้า นะครับ ก็จะเขียนอยู่ในรูปการบวกของพหุนามได้เป็น แปด เอ็กซ์ บวกด้วยพหุนามตรงข้ามของ สิบ เอ็กซ์ ลบ ห้า นั่นก็คือลบ สิบ เอ็กซ์ บวก ห้า นั่นเองนะครับ นักเรียนก็จะได้ผลลบในข้อนี้ออกมาเป็นลบ สอง เอ็กซ์ บวก ห้า ครับ
แต่เนื่องจากพหุนามตรงข้ามของพหุนามตัวลบเท่ากับผลบวกของพจน์ตรงข้ามของแต่ละพจน์ของพหุนามตัวลบตามที่นักเรียนได้เรียนมาแล้วนั้นนะครับ ในตัวอย่างที่สองนี้นะครับพหุนามตรงข้ามของพหุนามตัวลบนะครับก็คือลบ สิบ เอ็กซ์ บวก ห้า นั่นเองครับ ซึ่งอยู่ในรูปของผลบวกของพจน์ตรงข้ามของแต่ละพจน์ของพหุนาม สิบ เอ็กซ์ ลบ ห้า นะครับ ดังนั้นนะครับในทางปฏิบัติในการลบพหุนามนะครับ นักเรียนสามารถที่จะใช้หลักเกณฑ์ได้ดังต่อไปนี้ครับสำหรับในการลบพหุนามด้วยพหุนามนะครับทำได้โดยบวกพหุนามตัวตั้งด้วยพจน์ตรงข้ามของแต่ละพจน์ของพหุนามตัวลบนั่นเองครับ เพื่อให้นักเรียนเข้าใจมากขึ้นนะครับ มาดูตัวอย่างที่สามกันเลยดีกว่าครับ
มาดูตัวอย่างที่สามกันเลยดีกว่านะครับจงหาผลลบของพหุนาม สิบห้า x บวกสอง ลบด้วยพหุนาม x ยกกำลังสองบวก สิบสอง x ลบหกนะครับตัวอย่างที่สามนี้นะครับครูอยากให้นักเรียนได้ลองทำด้วยตัวเองก่อนนะครับจากนั้นค่อยมาดูเฉลยกันนะครับ สำหรับตัวอย่างที่สามนี้นะครับนักเรียนไม่ต้องลบพหุนามนะครับโดยการเขียนให้อยู่ในรูปการบวกนะครับนักเรียนก็สามารถที่จะทำได้โดยบวกพหุนามตัวตั้งด้วยพจน์ตรงข้ามของแต่ละพจน์ของพหุนามตัวลบนั่นเองนะครับทำได้ดังนี้ครับจาก สิบห้า x บวกสองนะครับลบด้วยพหุนาม x ยกกำลังสองบวก สิบสอง x ลบหกนะครับนักเรียนสังเกตสีที่ครูใช้ให้ดีนะครับเราจะบวกด้วยพจน์ตรงข้ามของแต่ละพจน์ของพหุนามตัวลบนะครับเราก็จะได้ออกมาเป็น สิบห้า x บวกสองนะครับบวกด้วยพจน์ตรงข้ามของ x ยกกำลังสองในที่นี้ก็คือลบ x ยกกำลังสองและพจน์ตรงข้ามของ สิบสอง x ก็คือลบ สิบสอง x พจน์ตรงข้ามของลบหกก็จะคือหกนั่นเองครับก็จะได้ออกมาเป็น สิบห้า x บวกสอง ลบ x ยกกำลังสอง ลบ สิบสอง x บวกหกจะได้ผลลบออกมาเป็นลบ x ยกกำลังสอง บวก สาม x บวกแปดครับ ถึงช่วงท้าให้คิดกับชวนคิดบายครูมิ้งครับสำหรับชวนคิดที่ครูมิ้งจะท้าให้นักเรียนได้กลับไปคิดดูนะครับก็คือชวนคิด หกจุดสี่ นั่นเองนะครับอยู่ในหนังสือหน้า สองร้อยแปดสิบสอง ครับในชวนคิดนี้นะครับนักเรียนก็ไปหามานะครับว่าสัตว์แต่ละตัวที่กำหนดให้ไม่ว่าจะเป็นหมีกระต่ายหรือเม่นนะครับแทนด้วยพหุนามใดนะครับนักเรียนลองกลับไปคิดดูนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับบทเรียนในวันนี้นะครับในวันนี้เนี่ยครูเชื่อว่านักเรียนน่าจะได้ทั้งความสนุกและความรู้นะครับจากกิจกรรมแบบรูปกับการบวกพหุนามนั่นเองครับนอกจากนี้นะครับในการลบพหุนามนะครับนักเรียนก็จะสังเกตเห็นว่าในการลบเนี่ยไม่ยากเลยนะครับถ้าเกิดนักเรียนน่ะบวกพหุนามได้อยู่แล้วหรือแม้กระทั่งลบเอกนามเป็นนะครับการลบพหุนามนะก็จะง่ายนิดเดียวเลยนะครับ ในส่วนของตัวอย่างการลบพหุนามที่ครูมิ้งได้ให้ไปนะครับถ้าใครรู้สึกว่ายังไม่มากพอนะครับนักเรียนก็สามารถกลับไปทำในแบบฝึกหัดได้นะครับยังมีโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับการลบพหุนามอีกเยอะแยะมากมายให้นักเรียนได้ลองทำดูนะครับสำหรับวันนี้เวลาหมดหมดเวลาแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับสวัสดีครับ